สวัสดีค่ะ โมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กค่ะ นี่ก็เป็นห้องน้ำเนาะ อันนี้คือสถานที่จริงนะคะ ที่ลุงไปดูรถแข่งเนาะ รถแข่งที่น่าจะเป็นฝรั่งเศส ขับรถจากประเทศเดนมาร์กไปผ่านฮัมบวร์กผ่านเบลเยียมไปดูรถแข่ง เดี๋ยวโมนาจะถามลุงอีกทีว่าสนามนี้อยู่ที่ไหนเนาะ แต่ที่เขามีวงกลมวงกลมไฟนะคะ อันนี้ก็คือเต็นท์ไปกันตั้งแต่วันพุธ รถแข่งจริงคือวันเสาร์ วันนี้ก็ได้ยินเสียงคร่าวๆก็คือเสียงรถแข่งนะคะ เสียงแรงมาก เชิญทุกคนฟังเสียงรถแข่งเนาะ โมนาพูดให้ฟังเกริ่นๆแต่คอยฟังเสียงรถแข่งนะคะ รถเขาซ้อมกันนะคะในสนามจริงค่ะ ด้านซ้ายมือก็เป็นที่นอนของลุงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวโมนาก็จะอัดคลิปลงคลิปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ